ญาติโยมเคยไหม ใจลอยไปไกล เหมือนเรือน้อยไร้หางเสือ ถูกคลื่นซัดไปมา ควบคุมไม่ได้ อาตมาว่านั่นแหละคือขาดสติ เมื่อขาดสติใจก็วุ่นวาย เหมือนลิงซุกซน กระโดดไปมา จับต้นไม้โน้นที ต้นไม้นี้ที ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้จักพอ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สติคือสัมโพชฌงค์ข้อที่หนึ่งเป็นดั่งจุดเริ่มต้นแห่งปัญญา สติคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เรารู้ตัวเอง รู้ความคิด รู้ความรู้สึก ลองนึกภาพเด็กน้อยกำลังเล่นก่อกองทราย หากไม่มีสติ เผลอแป๊บเดียวทรายก็พังทลาย กองทรายที่สวยงามก็อันตรธานหายไปฉะนั้น สติจึงเป็นเหมือนยามที่คอยเฝ้าระวังจิตใจเรา ไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน ไม่ให้หลงไปในอารมณ์ วันนี้ลองฝึกเจริญสติง่ายๆ เริ่มจากการรู้ลมหายใจเข้าออก รู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่ากำลังคิดอะไร เพียงเท่านี้สติก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้น ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีสติอยู่กับตัว นำไปสู่ปัญญาและความสุขที่แท้จริง สาธุ